เปิดตัวแล้ว vivo Y สามร้อย Pro Plus ใช้ชิป Snapdragon 7s Gen สาม พร้อมจอ AMOLED หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ให้แบตเตอรี่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง vivo ได้เปิดตัว vivo Y สามร้อย Pro Plus ที่ประเทศจีนตามนัดแล้วครับ โดยจัดเป็นรุ่นท็อปสุดของซีรีส์ Y สามร้อย ที่เน้นแบตเตอรี่ใหญ่ ดีไซน์สวยหรู และสเปคครบครันในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จัดแบตเตอรี่มาให้ใหญ่ทะลุ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันไปเลยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสามร้อยเก้าสิบสองคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล มีความสว่างสูงสุด ห้าพัน นิต มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม Octa Core ความเร็ว สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร มีแรมให้เลือก แปด กิก และ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Origin โอ เอส ห้า ให้กล้องหลังคู่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ สมาร์ทโฟน vivo Y สามร้อย Pro Plus มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ